สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ preset lightroom นะครับ ที่จะทำขาย ก็ตัวทำขายก็จะมีทั้งหมด 10 โทนนะครับ แต่ตอนนี้ ทำมาทั้งหมด 5 โทนก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นไฟล์ RAW นะครับ Lightroom นี้ตัวนี้นะครับทำจาก กล้อง Sony นะครับผม 5 โทนก็จะมีนะครับโทนที่ 1 โทนที่ 2 ก็ประมาณนี้ โทนที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นะครับ ก็ตรงนี้ถ้า ก็คือโทนเนี่ยมันจะเป็นตั้งค่าโทนไปนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่า เอ๊ะหน้ามันสว่างไปไหม เราก็ลองลด ความสว่างดูนะครับ หรือว่าลดไฮไลท์ สีขาวน่าจะได้ไม่วอกไป โอเค นะครับ หรือเรามาดูในส่วนของ แสงตรงนี้นะครับ ก็ มาลองลดไฮไลท์ดูนิดนึง ก็จะเริ่มดูพอดีแล้วไม่โอเวอร์ไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะชอบนะครับ แต่ละโทน เรามาลอง ดูหลายๆสภาพแสงนะครับ สภาพแสงนี้อาจจะดูมันมืดไปนะครับ ก็ แต่เราชอบโทนนี้มันสวยก็ลองปรับสว่างดู ลองเลื่อน shadow ดูนิดนึงอัดขาวนิดนึง รู้สึกหน้าแบบ มันฟ้าไป ก็ลองเพิ่ม white balance มาทางส้มนิดนึง โอเคนะก็จะดูสวยละ นี่ก็จะมาสอน เรารู้สึกว่าปากแดงไป เราก็ลองมาลดความอิ่มสีตรงนี้ โอเคนะครับ ลองให้ดูหลายๆสภาพแสง ก็จะเป็นโทนใบไม้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับโทนนี้ ปึ๊บ แล้วแต่เราชอบเลย มาลอง adjust ตรงนี้ดูตรงนี้นิดตรงนี้หน่อย ปั๊บ ก็ว่ากันไป นะครับ ส่วนใครที่บอกว่าเอ้ยฉันชอบโทนนี้แต่ไม่ชอบ อะไรนะใบไม้สีเหลืองเลยนะครับ ก็มาปรับตรงนี้ได้ เนาะนี่ต้นไม้ก็จะมาสีเขียว ปึ๊บจะเอาเขียวแบบไหนเขียวมากเขียวน้อยก็ลองปรับดูนะครับ ปึ๊บ อันนี้ถ่ายมาแสง โอเวอร์ไปนิดนึงนะครับสมมติเราชอบโทนนี้เนาะ แล้วก็มาลองหรือลองกดอัตโนมัติดูก่อนก็ได้นี่อาจจะสวยเลยก็ได้แล้วก็มาปรับนิดหน่อย นะครับ ปึ๊บนี่ ใส่ความอุ่นเข้าไปให้มันดูสวยนะครับ โอเค ปั๊บ ปึ๊บ ภาพมันดูแข็งไปก็ลด contrast หน่อย โอเค ปั๊บลดขาวนิดนึง สวยงามแล้ว อันนี้ ฟืบ โอเค ถ้าคิดว่าสีมันฉูดฉาดไปก็ลองมาลดความสดความอิ่มสีดูนะครับ โอเคต่อไป ปึ๊บโทนนี้โทนแบบ จืดๆนิดนึง แต่หน้ามันปึ๊บ มันฟุ้งไปหน่อยก็ ลองปรับแสงดูนะครับ ลดเงานิดนึงโอเค เพิ่มความคมชัดให้กับแบบแล้วอาจจะเพิ่มพื้นผิวไปนิดนึง ลด shadow นิดนึงโอเค สวยงามแล้ว ออกซีดๆถ้าคิดว่ามันซีดไป ลองมาปรับตรงนี้ดูนะครับ ให้แบบดู หน้ามีความอิ่มสีหน่อย โอเค ออกชมพูนิดๆ โทนเรามาลองโทนนี้ดูนะครับ โทนนี้ก็สีเขียวก็จะสวยๆหน่อยปั๊บคล้ายๆกับโทนเมื่อกี้ แต่ว่าจะมีความ น่ารักน่ารักใสๆ ก็ลองปรับดูครับแล้วแต่ความชอบนะ ถ้าเราชอบอันนี้ ดูมีมิติดี หรือถ้าชอบแบบนี้แต่ว่ารู้สึกมัน สีมันเย็นไปหน่อยก็ลองปรับความอุ่นดูนะครับปั๊บสวยงาม สวยเลยอะแบบเนี้ย อันนี้ก็จะออกแบบชมพูพีชๆหน่อยสีส้มๆแล้วแต่นะฮะแล้วแต่ชอบ แล้วแต่ลูกค้าชอบ ปั๊บปั๊บปั๊บ ทีนี้ preset เนี่ยมันก็เป็นแค่ตัวช่วยเป็นโทนช่วยนะครับอาจจะไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแสงด้วยนะครับ อันนี้ดูจืดไปหน่อยปั๊บ โอเคเพิ่มเงาฟืบ โอเคสวยแล้ว สวยเลยอ่ะสวยจัด โทนนี้ก็ไม่น่าเกลียด ออกชมพูชมพู ปั๊บเปลี่ยนเป็น ไม่ต้องส้มมากปึ๊บ ไหนมาโทนที่3สิโทนนี้ก็ มันจะดูหม่นๆหน่อยนะครับแล้วแต่คนชอบ อันนี้น่าจะเหมาะกับโทนพวกเดินป่ามากกว่า ปั๊บอันนี้ก็มีความซอฟต์นะครับ โอเคถ้ายังไงชอบกดไลค์กดแชร์นะครับสนใจ preset นะครับ ขายเท่าไหร่ดี199 บาทแล้วกันนะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ